สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้ามาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยกูรูเกาจิ้งเขามองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้าไปในทิศทางไหน วันนี้หงแดงจะมาวิเคราะห์แบบ ชนเรทค่อนข้างที่จะละเอียดนะ เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลยชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอย่างอุ่นหนาฝาคั่งโดยเฉพาะช่างก่อนชกนะช่างก่อนชกนี่ถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางน้ำหนักมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนใครพามาเรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไง มีอัดฉีดไหม มาเล็กมาใหญ่กว่ากันหรือไม่โอ้โหถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้แล้วก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย มาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เก้านะถือว่าอัปเดตและมาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด คู่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือรอบสิบหกคนสุดท้ายปูนเสือตัวที่ยี่สิบสี่ นัดที่สองนะคู่หนึ่งเนี่ยของกลุ่มผู้แพ้แพ้นี่ตกรอบไปเลย คู่หนึ่งเทียนหลวงอึ่งอุบลเจอกับก้องสนั่นสอเทียนโพร้อยสิบสอง เรทเปิดนะเรทเปิดเทียนหลวงต่อ สองหนึ่ง เทียนหลวงเนี่ยสิบหกจากอุบลก้องสนั่นสิบหกจากกระบี่เทียนหลวงเนี่ยครบเครื่องหลากหลายนะศรีธนนชัยเรียกพี่เก๋าเกมอาวุธเยอะหลากหลายมากเป็นมวยขวา ขณะที่ก้องสนั่นสอเทียนโพนี่ซ้ายเปิดเกม เข่าในเหนียวแน่นนอกนี่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้วันนี้เรทเปิดต่อ สองหนึ่ง กูรูเกาจิ้งเขามองว่าเทียนหลวงนี่ครบเครื่องหลากหลายนะ เอฟ ซี ในมุมมองของหงแดงหงแดงมองว่าเทียนหลวงเนี่ยแผลกลางวันที่เคยผ่านมานะแผลกลางวันที่ทำให้เทียนหลวงเหี่ยวปลายแล้วก็พ่ายแพ้ ในนัดที่เจอกับนำขบวนหงแดงมองว่าน่าจะได้รับการเยียวยา วันนี้แผลกลางวันไม่น่าจะมีกันปัญหานะเรทเปิดเทียนหลวงต่อ สองหนึ่ง วันนี้ครบเครื่องหลากหลายก็ต้องเทียนหลวงขณะที่ก้องสนั่นในเหนียวแน่น นอกนี่มีแข้งซ้ายวันนี้หงแดงมองว่าก้องสนั่นนะวันนี้ยืนยิ้มไม่ได้นะยืนยิ้มนี่เจอแข้งขวาเนี่ยขี้แตกขี้แตน วันนี้ก้องสนั่นจะต้องเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนขณะที่เดินเบียดเดินชนเกาะเกี่ยวได้ไหมถ้าเกาะเกี่ยวไม่ได้ยาวๆวันนี้หงแดงมองว่าเสร็จเทียนหลวง มวยคู่นี้คู่หนึ่งนะวันนี้เทียนหลวงต่อ สองหนึ่ง ให้อยู่ที่เทียนหลวง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูนะถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองเมืองไทย มาที่คู่สอง <coughs> คู่สองจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม เจอกับนำขบวนพอหอมกลิ่น หนึ่งร้อยสิบสอง เลทเปิด เอฟ ซี นำขบวนต่อเจ็ดสี่นะไม่ใช่จากกล้าต่อเจ็ดสี่นำขบวนต่อเจ็ดสี่นะ เอฟ ซี จากกล้าเนี่ยสิบหกจากลำพูนขณะที่นำขบวนเนี่ยสิบแปดจากพัทลุง จากกล้าเนี่ยซ้ายนะ เอฟ ซี เป็นมวยซ้ายไฟเตอร์เปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกคมขาแลกขาลุยขณะที่นำขบวนเนี่ย นำขบวนอีกครบเครื่องนะ เอฟ ซี เล่นกีฬาเยอะหลากหลาย สากลก็ชกไทยก็ชกคิกบ็อกซิ่งวูซูก็เล่นโอ้โหครบเครื่องจริงๆเป็นนักกีฬาโดยแท้ มวยคู่นี้นะเลทเปิดนำขบวนต่อเจ็ดสีนำขบวนนี่ซ้ายครบเครื่องหลากหลายจากกล้านี่ซ้ายเปิดเกมไฟเตอร์ มวยคู่นี้วันนี้กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่นำขบวนดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวย อาวุธมวยหลากหลายคมกว่า วันนี้นะมุมมองของแดงก็มองเหมือนกูรูเกาจิ้งมองไปที่นำขบวนหลากหลายครบเครื่องเล่นกีฬาเยอะหลากหลาย วันนี้จากกล้าหงแดงมองว่าค่อนข้างที่จะโฉงฉางเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปแลกเดินเข้าไปลุยเนี่ยดูว่าค่อนข้างที่จะโฉงฉางนำขบวนนี่เยอะหลากหลายวันนี้ต้องพึงระวังศอกระวังหมัดของนำขบวนหงแดงมองว่าสากลก็ชกได้ศอกใช้ได้ดีอาวุธหนูดูดีมากๆวันนี้มวยคู่นี้มีสิทธิ์ลุ้นสายต่ำได้นะในกรณีที่จากกล้าเดินโฉงฉางเลทเปิดนำขบวนต่อเจ็ดสี่มวยคู่สองมวยรอบปูนเสือวันนี้ให้อยู่ไปที่นำขบวนหงแดงมองว่านำขบวนดูเยอะหลากหลายอาวุธดูดีกว่าวันนี้จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายเป็นคนแรกของสาย ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำขบวนนี้นะวันนี้มวยหูตีหมอชิดมาถอดมงคลให้นำขบวนนะ เมื่อไรที่นำขบวนชกมวยรอบปูนเสือตีหมอชิด จะมาถอดมงคลให้ตลอด จนกว่า นำขบวนจะหมดวาระในมวยรอบปูนเสือตีหมอชิดก็จะเลิกถอดมงคลให้นำขบวนในวันนั้น มาที่คู่สามรองคู่เอกถือว่าเป็นรองคู่เอกที่น่าดูมากๆไข่มุกขาววันของโฮม เอ็ม บี เค วันนี้เจอไอชราหรือลูกช้างกระเป๋าริงกี้ร้อยยี่สิบห้า เลทเปิดนะ เอฟ ซี เลทเปิดไข่มุกขาวต่อห้าสี่ไข่มุกขาวเนี่ยยี่สิบจากนครศรีธรรมราช ขณะที่ไอยราหรือลูกช้างยี่สิบสองจากร้อยเอ็ด มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงจังหวะฝีมือก็ต้องไข่มุกขาวนะเป็นมวยขวาแข้งขวาอาวุธเยอะหลากหลายระยะประชิดนี่มีศอกหมัดหนึ่งสองออกได้ดีแข้งขวายาวขวายาวนี่ทำได้ดีมากๆขณะที่ลูกช้างนะซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่นเป็นมวยเปิดเกม มวยคู่นี้เลทเปิดไข่มุกขาวต่อห้าสี่กูรูก็จริงเขามองว่าไข่มุกขาวนี่ดูว่ารวดเร็วหลากหลายนะ คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเกาะเกี่ยวหาเจอไหมวันนี้ถ้าเกิดว่าลูกช้างหรือว่าอายารานะเดินเกาะเกี่ยวไม่ได้หาไม่เจอ วันนี้หงแดงมองว่าแข้งขวาของเอ่อไข่มุกขาวเนี่ยขอบอกว่าจัดจ้านหมัดก็ดูดีวันนี้ถ้าตะคุบไม่ได้เกาะเกี่ยวไม่ได้ยาวๆมองว่าเสร็จไข่มุกขาว วันนี้เรทเปิดไข่มุกขาวต่อ ห้าสี่ กูรูเกาจิ้งเขามองไป ว่าไข่มุกขาวดูว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะไอยราลูกช้างกระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดมาที่คู่เอก คู่เอกต่างศึกต่างสายสิงห์ดำยุทธสุราชเจอเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ร้อยสิบสอง มวยคู่นี้ ต้องกินช่างนะ เอฟ ซี วันนี้ต้องเซฟสิงห์ดำนิดหนึ่งในกรณีที่แพ้น็อกเข็มขัดจะได้ไม่หลุด วันนี้นะตกลงกันที่ร้อยสิบสองแล้วก็น่าจะมีการกินช่างขานน้ำหนักจริงอีกทีหนึ่ง ขานน้ำหนักกินช่างนะเพื่อเซฟสิงห์ดำ สิงห์ดำเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจากสุราษฎร์นะขณะที่เหนือธรณีเนี่ยจอมเก๋าจากกาฬสินธุ์ยี่สิบหก ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะ เอฟ ซี เป็นมวยซ้ายอาวุธนี่อูเขาบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆสิงห์ดำเนี่ยได้สดนะขณะที่ เหนือธรณีได้เก๋า สิงห์ดำเนี่ยเลทเปิดต่อ สิบเอ็ดแปด นะ เอฟ ซี กูรูก็จิ้งเขามองว่าสิงห์ดำเนี่ยสดเก๋าเหลือเกิน ชกช่องเจ็ดเนี่ยโอ้โห ชนะมาเจ็ดไฟแล้วเสื้อสามารถก็น่าจะได้หกไฟล่าสุดไม่มีแพ้อูเหนียวแน่นจริงๆ ขณะที่เหนือธรณีนี่เก๋าเกมสุดๆนะกระดูกมวยเบอร์มวยดีมากๆสี่ไฟของเหนือธรณีเนี่ยเจอจิ๊กซอว์อย่างเดียวเลย ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะสองไฟแรกเป็นจิ๊กซอว์ชนะเหนือธรณีสองไฟล่าสุดเนี่ย เหนือธรณีเผด็จศึก จิ๊กซอว์ มวยคู่นี้ครบเครื่องหลากหลายด้วยกันทั้งคู่เลทเปิดสิงห์ดำต่อ สิบเอ็ดแปด กูรูกอจิ้งเขามองว่าสิงห์ดำสดหนุ่มแน่นมวยคู่นี้นะ วันนี้ สิงห์ดำสดหลากหลายขณะที่เหนือธรณีเก๋าเกม แต่เหนือเขาธรณีนะหงแดงมองว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการชกกลางวัน วันนี้แผลกลางวันทำงานไหมถ้าเกิดว่าแผลกลางวันทำงานนะวันนี้เหนือธรณีถ้าเกิดว่ายุบย่นนะไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม วันนี้เสร็จสิงห์ดำได้เหมือนกัน สิบเอ็ดไฟของเหนือธรณีหงแดงเช็คเช็คมานะ ชกกลางวันเพียงแค่ไฟเดียวนอกนั้นกลางคืนหมด โอ้วันนี้มาเจอสิงห์ดำซึ่งสดแรงขึ้นมาถือว่าเป็นโจทย์หิน มวยคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสี อย่าให้ใครได้เป็นมือนำนะ เอฟ ซี วันนี้ถ้าเกิดว่าเหนือธรณีได้เป็นมือนำนะออกนำไปก่อนสิงห์ดำก็เหนื่อย แต่ขณะที่สิงห์ดำวันนี้ถ้าได้ออกเป็นมือนำเหนือธรณีก็ก็เหนื่อยนะโอ้โหวันนี้มวยคู่นี้ออกได้สามหน้าชนะเสมอแพ้ วันนี้มวยคู่นี้เรทเปิดสิงห์ดำต่อ สิบเอ็ดแปด วันนี้ ให้ต่อไปที่สิงห์ดำมองว่าสิงห์ดำสดจากขั้วแรง หัวจิตหัวใจ ดูดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเหนือธรณีจอมเก๋า แบบเบียดเบียดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบนะ เอฟ ซี ชอบหนึ่งเนี่ย แน่นอนเทียนหลวงอึ่งอุบลวันนี้แผลกลางวันไม่น่าจะมีปัญหา อาวุธเยอะหลากหลายเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นเข่ง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะก้องสนั่นสอเทียนโพได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือนี่คือชอบหนึ่งเลทเปิดเทียนหลวงต่อสองหนึ่งชอบสองวันนี้ชอบไปที่นำขบวนพอหอมกลิ่น หลากหลายครบเครื่องอาวุธ เล่นกีลงกีฬามาหลายอย่าง โอ้วันนี้จากกล้าดูว่าโฉงชางนะวันนี้นำขบวนดูเก๋าเกมอาวุธเยอะหลากหลายกว่า จะเบียดเฉือนชนะจากกล้าได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือสายสี่ ส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่ ไข่มุกขาววันของโอม วันนี้หงแดงมองว่านะ ลูกช้างเกาะเกี่ยวไม่ได้หรอก วันนี้น่าจะหาไม่เจอ วันนี้มองว่าไข่มุกขาวน่าจะไม่ไม่ชกเกมปะทะนะ วันนี้จะพลิ้วไม่ปะทะถีบวางแข้งถีบวางแข้งขณะที่จำเป็นต้องปะทะก็ขวางหน้าแทงนะ เอฟ ซี ขวางหน้ากากบาทอย่าให้ลูกช้างเกาะเกี่ยวขึ้นคอได้ที่สำคัญระวังศอกของลูกช้างปิดเกมวงในให้ได้วันนี้เล่นวงนอก เอ่อไข่มุกขาวจะเบียดเฉือนชนะลูกช้างเพชรสมนึกหรือกระเป๋าลิงกี้อายรากระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายเบียดคู่ขี้สูสี เป็นมวยสามหน้านะ เอฟ ซี เป็นมวยสามหน้าชนะเสมอแพ้พอๆกันอย่าให้คนใดคนหนึ่งได้เป็นมือนำวันนี้ถ้าเกิดว่าเหนือธรณีได้เป็นมือนำวันนี้สิงห์ดำก็เสร็จแต่ถ้าเกิดสิงห์ดำได้เป็นมือนำวันนี้เหนือธรณีก็เสร็จวันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่สิงห์ดำชอบไปที่สด นะชอบไปที่สดวันนี้จะเบียดเฉือนชนะรุ่นพี่อย่างเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เบียดเบียด นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดย Hongdangsurin มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันให้ เอฟ ซี ขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าลืมเข้าถูกบังเอาสองข้างนะ เอฟ ซี เข้าถูกบังเอาสองข้าง ไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ